เรือดำน้ำติดขีปนาวุธลำใหม่ของจีนมีพิสัยไกลถึง หนึ่งหมื่น กิโลเมตร นั่นหมายความว่าสามารถครอบคลุมได้ทั้งทวีปอเมริกาแล้ว จากเดิมได้เพียงแค่ตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐเท่านั้น ซึ่งมีอานุภาพมากกว่าที่ใช้กับฮิโรชิมาถึง หกสิบเจ็ด เท่า สื่อ South China Morning Post รายงานว่า เจ แอล สาม บนเรือดำน้ำรุ่นใหม่ล่าสุดของจีน ได้ติดตั้งขีปนาวุธนิวเคลียร์ที่ทรงพลังที่สุดของประเทศ ซึ่งสามารถเดินทางได้ถึงแผ่นดินใหญ่ของสหรัฐแล้ว โดยเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ Type ศูนย์เก้าสี่ เอ นี้ ซึ่งเป็นเรือดำน้ำขีปนาวุธที่ขับเคลื่อนด้วยนิวเคลียร์ ได้เข้าประจำการไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลองครบรอบ เจ็ดสิบสอง ปีกองทัพเรือของ พี แอล เอ Type ศูนย์เก้าสี่ เอ เป็นรุ่นอัปเกรดของ Type ศูนย์เก้าสี่ มีการปรับปรุงระบบไฮโดรไคเนติก ซึ่งสามารถทำให้พกพา เจ แอล สาม ที่ทรงพลังได้มากยิ่งขึ้น ก่อนการอัปเกรด เรือดำน้ำติดขีปนาวุธ เจ แอล สอง ที่ด้อยกว่านี้ สามารถโจมตีสหรัฐได้เพียงทางฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือเท่านั้น แต่ตอนนี้สามารถครอบคลุมได้ทั้งทวีปอเมริกาแล้วแต่ก่อนหน้านี้เรือดำน้ำของจีนมีปัญหาเกี่ยวกับเสียงที่ดังเกินไป ทำให้สามารถตรวจจับได้ง่าย แต่ได้รับการแก้ไขแล้วในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ซึ่งขีปนาวุธ เจ แอล สอง แต่ละลูกสามารถติดอาวุธหัวรบที่ทรงพลังมากกว่าระเบิด Little Boy ที่ใช้กับฮิโรชิมาถึง หกสิบเจ็ด เท่า ซึ่งทางด้านของซ่งจงผิง ซึ่งเป็นอดีตผู้ฝึกสอนของ พี แอล เอ กล่าวว่าจะเป็นตัวช่วยกองทัพจีนได้ทั้งการตอบโต้และการโจมตีเรือดำน้ำ Type ศูนย์เก้าสี่ แต่ละลำสามารถบรรทุกขีปนาวุธ เจ แอล สาม ได้ สิบหก ลูก สำหรับ Type ศูนย์เก้าหก ที่อัปเกรดแล้วจะสามารถบรรทุก เจ แอล สาม ได้มากถึง ยี่สิบสี่ ลูก โดยเรือดำน้ำพลังงานขีปนาวุธลำใหม่ของจีนนี้ นั่นก็คือ Type ศูนย์เก้าสี่ เอ เป็นหนึ่งในเรือรบใหม่ สาม ลำที่เข้าประจำการในวันเดียวกันเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา และเรือโจมตีสะเทินน้ำสะเทินบก Type ศูนย์เจ็ดห้า ที่สามารถบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ได้ถึง สามสิบ ลำและเรือลาดตระเวนติดขีปนาวุธ Type ศูนย์ห้าห้า ซึ่งจีนได้อ้างว่าเป็นรายแรกและรายเดียวของโลกที่สามารถเปิดตัวเรือรบรุ่นใหญ่ได้พร้อมกันทีเดียว สาม ลำ ทั้งนี้แล้วจีนตั้งเป้าที่จะเป็นกองทัพระดับโลกให้ได้ภายใน สิบ ปีนี้ แต่ทางด้านของกองทัพเรือของจีนยังคงเป็นกองทัพเรือที่ใหญ่ที่สุดในโลก